อ่า ในช่วงนี้อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะใครที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะคะ
ครับ
หรือว่าเพลงของสุนทราภรณ์นะคะพลาดไม่ได้กับกิจกรรมคอนเสิร์ตนะคะ
อืม
ลูกทุ่ง Fun Fin ปัตตานีอินเลิฟนะคะที่จัดขึ้นในช่วงเวลานี้แหละ
ครับ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับคอนเสิร์ตนี้นะคะ ที่สนามโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตนะคะ ลูกทุ่ง Fun Fin ปัตตานีอินเลิฟนะคะ จัดขึ้นโดยความร่วมมือกันระหว่างจังหวัดปัตตานีค่ะ ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์นะคะ หอการค้าจังหวัดปัตตานี พสบจชตปัตตานี และโรงเรียนเบญจมราชูทิศปัตตานีค่ะ
กิจกรรมก็จะมีการ อ่า เล่นดนตรีนะครับ ลีลาศรำวง รวมทั้งการแสดงลูกทุ่ง สี่ ภาค พร้อมด้วยศิลปินที่อัดแน่นนะครับ ทั้งศิลปินที่เป็นลูกหลานของชาวปัตตานีเอง
ค่ะ อืมค่ะ
รวมถึงศิลปินชื่อดังนะครับ อย่างหลวงไก่ นุ้ยสุวีนานะครับ มีวงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ
วันนี้ก็เตรียมเพลงมามากมายนะครับ ให้หลายคนได้สำนึกรักในบ้านเกิดอ่า
อาทิเช่น
เพลงอะไร บ้านเกิดเมืองนอน วันนี้มีนะครับ
อืม
แล้วก็เพลงแบบสนุกๆอย่างรักคุณยิ่งกว่าใคร
ค่ะ
มีเพลงภาคเหนือด้วยนะครับไว้ใจได้กานะครับ
อืม ค่ะ อา
หนูไม่รู้ อ่า แล้วก็เพลงคนบ้านเดียวกัน และเพลงโปรดของคุณสุวดีนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายในฝัน
ใช่ค่ะ แล้วรวมไปถึงสุขกันเถอะเรานะคะ
สุกันทเราครับ
อา
อา
ก็ไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่อยู่จังหวัดปัตตานี จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ไปร่วมได้คอนเสิร์ตนี้บอกว่าฟรี
ครับ
ทั้ง fun แล้วก็ทั้งฟินด้วยนะคะอืมแล้วก็ต้อง
ฟินเลยแน่นอน
in love ก็กลับไปด้วยนะคะ
ครับ